อยู่ไหนอะ
ฮะ
อยู่ไหน
โรงเรียนลูก
อยู่เรียนลูกเหรอ
เออทำไมอ่ะ
ซื้อข้าวเข้ามาด้วย
อ้าวยังไม่กินเหรอ
จะกินอะไรล่ะข้าวมันหมด
โอ้ยเยอะแยะมากมายรอเซ็นเดี๋ยวก็กลับแล้ว
ผู้ปกครองให้เซ็นผู้ปกครองเหรอ
ใช่
อ๋อ
หิวน้ำมากร้อนแม่
อะไรนะ
หิวน้ำ
อ่ะ
เออขอบใจ ว้าว อู้
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เต่างอย เต่างอย
เต่างอย
มาเร็วๆกวาดให้เร็วๆ กวาดเสร็จแล้วก็ไปซักผ้าด้วย ซักผ้าเสร็จแล้วก็ไปหัดทำกับข้าวให้กูกิน
เฮ้ยเมื่อไหร่จะกวาดเสร็จสักทีอ่ะ กูเห็นมึงยืนตากแดดตั้งนานแล้วกวาดให้เสร็จเดี๋ยวไปทำกับข้าวกูกินหิวแล้วเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ